สวัสดีครับ สาระเร็ว channel นะครับ วันนี้ สาระเร็ว channel มีนาฬิกามารีวิวนะครับ ให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ตัวนี้เป็น Casio รุ่นใหม่ GA 700 เอส อี นะครับ มาดู สภาพโดยรวมเนาะ ถือว่าสวยมากเลยนะครับ ปุ่มมีทั้งหมด ห้า ปุ่ม ปุ่มโหมดนะครับ มีระบบ ก็มี ปุ่มไฟสว่างสวยงามมากครับ สายเป็นซิลิโคนนิ่ม ดูรุ่นชัดๆนะครับ อันนี้เอาไว้เปรียบเทียบดูนะครับว่าของแท้มีลักษณะยังไงบ้าง จุดสังเกตก็คืออันดับแรกนะครับ ดูน็อตนะครับ เห็นน็อตไหมครับ อีกฝั่งหนึ่งจะผ่าสุดนะครับ แล้วดูด้านข้างนะครับ ตูดฝาหลังจะเรียบนะครับ ไม่นูนขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นของปลอมนี่จะนูนนะครับ ฟังก์ชันก็ฟังก์ชันก็ ทั่วไปของ gshock นะครับ ไม่มีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติม มีแค่นี้เองนะครับ ไม่เยอะ ตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ Lazada นะครับ เริ่มประมาณต่ำสุดก็ สี่พันสี่ร้อย สี่พันห้าร้อย ถึง หกพัน นะครับ สำหรับใครที่ต้องการ จะเอาไว้ใช้งานนะครับ ก็ลองไปหาซื้อดูได้นะครับ สวยทีเดียวครับ อันนี้ลองใส่ข้อขึ้นข้อดูนะครับ ถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูจุดสังเกตอีกทีนึงนะครับสำหรับ ดูว่าของแท้ของเทียมเป็นยังไงนะครับสังเกตง่ายๆนะครับ หัวเข็มขัดนะครับจะ อันนี้จะ smooth นะครับ ไม่มีคมโค้งมนอย่างดีนะครับ สายเป็นสายสองสีนะครับ ปั๊มติดกัน อันนี้นะครับสาระเร็ว channel นะครับ ถ้ามีนาฬิกา สวยๆนะครับ มีโอกาสจะเอามาแนะนำให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้สาระเร็ว channel ไปแล้วละครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ